สวัสดีพี่น้อง สวัสดีสุขุสุคน
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
อ้าว
สบายดี
ไผซะน่ะ
สวยๆ สบายดีลูก
สวัสดีป้า
สบายดีป้าลุง
โอ้ เก่ง เก่ง เก่ง
สิได้กินขนมอยู่ดอกคะแนนนี่นะ
เก่งเว้ย
ผึ้งเสี่ยวหนูน้อย
เก่ง
โหนเสี่ยวกระทะปากแดง
เก็บไว้แม่ของหลินนี่ลูก
กินยังอะเฮ้ย
ไปกินยังเจ็บเจ็บเจ็บ
เซอร์ไพรส์น้องโตโน่ว่าซั่น ด้วยการ เอ้า ปะ ทางใดเฮ้ย
ด้วยการอะไร
มาไว มาไวโน่ เอา อย่าแล่นลูก อย่าแล่น มาผึ้ง เสี่ยวหนูน้อย นี่แหละพี่น้องเอ้ย เมือบ้านแม่ใหญ่น่ะ มีแต่อยากมาหาผึ้ง โห มันบ่เซอร์ไพรส์ดอก อะไรไปก่อน
แทมแทม
ว้าว จักรยานยนต์ไปล่ะ เอา มักอยู่เฮ้ย
มัก
มักอันหยังก็
ฮะ
มักสุดๆ โอ้โห มักสุดๆ เลยว่าซั่น
ยานใหม่แกะกล่องโตนหางตึมเลยพี่น้องเอ้ย โตนหางเสียงดังตึม
ราคาละ 2,200 บาท แต่ว่าเพิ่นลดเหลือ 1,900 บาท
1,900 โอ้ ลดตั้ง 300 พอดี
ถ้าไปห้างอื่นหน่อย ข้อยย้าน 2,000 ปลายพุ้น อันนี้ห้างสาวนวมเลย ลาวลดให้ แบบห้างแบบพี่น้องตัวเองนะ พี่น้องเพิ่นขายของเนี่ย แล้วเพิ่นลดให้ คันไปห้างอื่นแบบบ่ฮู้จักนะ ซ้ำสิ 2,000 ปลาย
นะครับ ข้อยก็เดียว 2,500 บ่ได้เลยนะ
มันก็พุ้นแหล้ว
เนาะ คือว่าธรรมดา
บ่ ถ้าเป็น LA นะมันสิ 2,500
อันนี้ได้บ่ อันนี้บ่นี่
บ่แม่น
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเอื้อยใจดีหลายๆ
เห็นไหมคะ มาทางเอาเว้ย
เนาะ
ขอบคุณหลายๆ เด้อป้า
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ป้า
ที่ส่งรถถีบมาให้
สิซื้อรถถีบ
ส่งรถถีบมาให้
สิซื้อรถถีบให้น้องโตโน่
เนาะ ซื้อรถถีบให้น้องโตโน่เนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อเด้อเนาะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืน ขอให้เฮงๆ รวยๆ สวยๆ หาเงินหาทองก็ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวย ได้ร้อยล้านพันล้านยูโรหรือว่าดอลลาร์พุ้นเด้อเอ้ยเด้อ สาธุเนาะ ซื้อให้น้องโตโน่ เพิ่นว่าให้น้องโตโน่พอได้ขี่ไป
หันข้างมาดูดู
มื้อใดนี่เพิ่นสิเข้าโรงเรียนนี่
มื้ออื่น
มื้ออื่นบ่มีเงิน
โรงเรียนเลยตัวนี้
บ่มีเงินซื้อปึ้มว่าซั่น สิเมือขอเงินนำแม่ใหญ่ว่าซั่น
ไป
หมอนี่แหละ
โตโน่นะ
เออ ชวนแม่เมือบ้าน
บ่มีเงินซื้อปึ้ม และอันบ่ สิเมือขอเงินนำแม่ใหญ่อยู่บ้าน
ชวนแม่เมือ
หลานข่อย มันสิ
แกะออก
เลยแก้วเลยหันข้างมาหาข่อยพี่ เออแนวนั้นแหละ
แกะซบออกมาให้ แต่มันขี้มันสิดังชวดๆอย่างเงี้ยเนาะ
มิ้นเอาไปบีบมิ้น
ใช้คือบอกเนาะ
นี่ เอาไปบีบอีก
ตัวโน้คือบอกเนาะ แกะกล่องแกะกล่องนี่แหละเพิ่นว่าแกะกล่อง
มาเถอะ มาเอาไปบีบ
ไม่ใช้ไรเลยตัวโน้
ต้องเอาอันบ่อขึ้นอีกเนาะ
พอดีอยู่ว่าขามันนี่
ข่อยว่าบ่อนะเอาขึ้นอีกมันขี้ลายโพด
เอาอ่านมันขึ้นอีก
อย่าลืมปลดล็อกมันเด้อนี่เด้อ เวลาค่ำก็ค่ำแล้วเราก็ตอกเวลาเฮาสิไปเฮาก็ปลดตัวนี้ก่อน เนาะ
อ่ะคนละอัน
เบิ่งดูเบิ่งเอาสิลอง
<laughs> ใช่นักแสดงเขาคือได้ดีถึกใจแต่น้องมือนี้ <laughs> นักแสดงหน่อยถึกใจอะไรมือนี้
เบิ่งห่วยคือดังแท้นี่
อย่าลืมรางวัลเด้อป้า
ลอง ลองก่อน
บ่เนาะบ่ได้นะเจ้าน่ะมันตีนอ่อน
ที่นอนโอ้ยต้องไปเติมลมก่อนแล้วเฮ้ยตัวโน่
มีบ่บางสุเฮ้ย
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่เดี๋ยวลองมันก่อนเด้อพี่น้องลองมันก่อนจะคล้องกัน
โอ้
คือบ่ไปกันนี่ โอ้คือเบื่อแต่
มันค่าน่ะเด้เอาออก
อย่างเนาะ
ค่าตรงยาง ไอ้น้องโตโน่ขี่ด้วยกันนี่ โหนลูกไปกันเลย
เฮ้ยตัวโน่ลองมันก่อนลูก เอาออกซะก่อนยางมันเนี่ยโอ้ย
เอาทุกอย่างออกก่อนแต่ให้โตโน่ลอง
ขาขึ้น ใช้ตัวโน่คือบ่ออกเลย
ยาก
นะถือก่อน ของใหม่แกะกล่องเลย
เสียง
มาเนาะ เสียงดังชวดๆเดี๋ยวมันฝืดดิ ฝืดบ่อยากไป ใช้เบ็ดอยู่บ่เนาะ จะถิ่มอยู่มองกองเฮียเอาเด้อนี่เด้อขยะนี่เด้อ ใช่สูตร
ใส่กระตารถไว้
ตาดูไว้ก่อน โอ้ขึ้นเหนียวแท้
สำ บ่ดีสิเปิดโรงเรียนแล้วบ่ฮัม
เบาะมันนี่บ่ต้องแกะเบาะมันนี่ ยันผู้สาวบ่ฮู้ว่ารถใหม่ <laughs> อ่ะลองมาเฮ้ยขึ้นเหยียบร้อย
น้องหนู
จงไว้สาวหนึงเขาโค้ง อย่าแหกโค้ง พอดีว่าอ่านมันนั่งมันก็นะ
นั่งดูฮัม เออโง่มาเด้อมาแล้ว
โอ้โหขึ้นเลยโอ้ยรถใหม่กระโดดขึ้นเลย
ร้อยอีกเด้อร้อย
ฮะ อยากเหียยามัน
เล็ก
รถถีบไหมนั่นรถถีบไหม
พี่เฮ้ยไปทางเหนือเฮ้ยพี่
พี่ลองมึง อ่ะลองมึง เหยียบร้อยเลย
สมอสิขี่
เบรกบ่อยู่เลยเฮ้ยแหกโค้งเลย แหกโค้งแหกโค้งแม่บ่ไหวเด้อ
แล้วทำไมเราถีบกันนะ
มาไปแกะกล่องเบิ่งอะนะ เครื่องซักผ้า
ไป โอ้มาเลย มอนอยู่บ่เฮ้ย โอ้ มาสัมผัสมันกันจังหน่อย จอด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 เด็กอยู่อยู่บ่นี่
อยู่
ดีใจอยู่บ่
ฮะ
ดีใจอยู่บ่
ดีใจส่ำใด
ดีใจทำได้
ดีใจ
ซ้ำได้อันรู้จักไหมเพราะว่านี่
<laughs>
บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เพิ่นก็ได้ เออมีอยู่
ดีใจสุดๆเลยดอกโตโน่ว่ะ ไปขี่เมื่อฮะ
ไปจูดจ้ะ
ไปอันนั้นเด้อเติมลมเด้อ
เออ เติมลมอยู่
ดีใจนำน้องโตโน่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ดีใจนำเจ้าของ สุเพิ่นยกลงมาให้อยู่พี่เลย ลุงหนูน้อยมาส่งให้เมื่อกี้
พร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งานเลยว่าซั่น
เครื่องซักผ้า คือบ่ได้
ตอนอยู่พุ่นเขาก็แกะให้เบิ่งอยู่ดึงขึ้นเลย
ฮะ ดึง
เออเจ้าอย่าไป <laughs> ให้มันเสีย
นั่นบ่ โอ้โหบ่เคยได้เนาะ ชีวิตอยู่บ่นี่
หนูน้อย มาพี่ลูก
ตกลุงกลางเอาแท้
ปาเตอร์ เลิศเลยแท้เลยล่ะ
นั่นบ่รุ่นได้บ่ได้เครื่องลุงบ่นี่
รุ่นอัตโนมัติเพิ่นว่า
นี่ได้ ใส่ได้น้ำไม่ได้เจ้าอันนี้นะ มาลง ยังคู่มือบ่นี่
มันเป็น
ใส่เป็นบ่ละบาดนี่พี่น้อง หือ การติดตั้งเครื่องซักผ้าเขาอะ
หากพบข้อสงสัยการติดตั้ง ท่อน้ำเข้าว่าโตคือมาหลายขั้นตอนเลย <laughs> เพื่อสิใช้ได้ฮะยันหลายเดือนเติบอยู่พี่น้อง
อันนี้น้องถอดน้ำให้เจ้านะ
เป็นบ่น้อข่อย คันอันเจแสดงสิมาสอนว่าซั่น
ยัง ยัง
คันติดตั้งได้
บ่
บ่ฮู้กัน <laughs>
อะไรสิพี่น้อง
จังซี่ต้องไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งเนาะให้เพิ่นเม่นเข้ามาบอกเลย
อันนี้คืออะไร แนวคนบ่เคยใส่เนาะคนบ่เคยมีพี่น้องเด้อ อันนี้ว่าโนถอน้ำเจ้านะ
จัก
ข้อควรระวัง ไม่ต้องต่อกับแหล่งจ่ายน้ำร้อนอ๋อบ่ให้ต่อน้ำร้อนเขาเพิ่นว่า ต่อน้ำธรรมดามั้งเขา เฮาบ่มีน้ำมันสิได้อยู่บ่พี่น้อง เฮาบ่มี
น้ำหนัก 12 กิโล
บ่เนาะ เฮาบ่มีน้ำประปาสิต่อได้อยู่บ่พี่น้อง
จัก
เฮามีแต่น้ำใดเด้ นี่สิเข้าได้อยู่บ่เนาะ น้ำใดเฮาเปิดน้ำปั๊มธรรมดาเฮานี่นะ นี่แหละว่า
น่าสิแม่น
คอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดจั่งใดอันนี้ บ่ได้แม่นคือกันกับของลุงแม่นบ่ กะเดียวว่าเปิดมาแล้วก็เปิดเอาน้ำลงแล้วก็ซักอยู่นี่โลดเดียว
แบบของลุงนะ
อ่ะ เอาลง
แบบของลุงมันธรรมดาเด้
ฮะ
แบบของลุงน่ะมันธรรมดา
นะ บ่ได้ใหญ่เนาะ แต่ว่าราคานี่ โอ้โห
โคตรโหด 9,600 บาท ลดเหลืออยู่ 9,200 บาท
กับพวกเรือกับพวกทอง ส่วนหมูเพิ่นยังน้อยก็ได้
สงสัยสิได้ยัดใส่กล่องเอาเข้าไปไว้ในเฮือนคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย
สิเอามาซักหรือสิเอามาเก็บ
เก็บไว้ซะก่อนพี่น้อง ยังบ่ทันพร้อม
ขอบคุณหลายๆ
ของมันแพงก็เลย รักษาไว้ซะก่อน
ซื้อให้น้องเนาะ มาไว้ใช้ แต่ว่าแม่น้องมินเนี่ยสงสัยสิเก็บไว้อยู่ห้องเดียวนี่ <laughs> ยังบ่ได้ใช้ดอกเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยขึ้นกว่าเก่า
รวยขึ้นกว่าเก่าเลยเอ้ย
ให้มีรถขับหลายๆคัน จนบ่มีบ่อนจอด
สาธุเอ้ยเนาะ ให้เอื้อยให้น้องมาซื้อเครื่องซักผ้า ซื้ออะหยังให้น้องโตโน่เนาะ ขอให้เอื้อยได้คืนหลายๆล้าน ร้อยล้าน พันล้านยูโรเลยเด้อเอื้อยเด้อ สาธุเนาะ
มาฮอดนี่กะสิได้เก็บเข้ากล่องอีกก่อนพี่น้องเอ้ย
อ้าว นึกว่าสิได้ใช้ ผัดสิได้เก็บอีกแล้ว
เบิ่งกัน
หยังใส่
เปิดได้อยู่
บ่ได้แล้ว มันก็จะปิดนี่ เขาบ่แกะอันนี้ออก
แกะผัดยามันเก่าเอา
เอา สิได้ใช้อยู่บ่พี่น้องกันแน่นะ
มาฮอดนี่ก็สิได้อำลาพาจากแล้วพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
สบายดี เก็บเข้ากล่องอีกก่อน